ตำบักฮุ่งใส่ปูนาสดๆพี่น้องแพทไปก่นเอาเมื่อวานนี่พี่น้องจ๋าบ้าดสดแฮงพี่น้องจ๋าแล้วก็ไปเลาะเก็บผักหนอกพร้อมเบิ่งดูพี่น้องจ๋าแพทไปเก็บเอาได้นี่ผักหนอกอยู่ทุ่งนานี่ใกล้ๆบ้านแพทนี่พี่น้องงามงามพี่น้องจ๋ามาเฮามากินกันเลยพี่น้องจ๋าอันนี้ผักคะแล้วก็สิมี สลัดนำสลัดกระปลูกเอานำบ้านนี่ล่ะพี่น้องมีข้าวเหนียวนำเด้อจ้ะ เดี๋ยวจกข้าวเหนียวก่อน ข้าวเหนียวพี่น้อง ไปได้ปูนามาเมื่อวานนี่พี่น้องไปก่นเอาโอ้ยไปก่นผู้เดียวว่าซั่น ล้างคักล้างแน่แล้วได้พี่น้อง แซ่บคัก ผักหนอกงามงามพี่น้อง ใส่บักหุ่งหน่อยหนึ่ง ลงไป สุดยอดเลยพี่น้อง ผักหนอกอ่อนๆงามๆผักหนอกเนี่ยเออเนาะ เดี๋ยวสิไปเก็บมาไว้อีก ย่านมันแก่พี่น้อง เมื่อวานนี่ไปนั่งใจเอาอยู่ผู้เดียวอะจ้ะ แพทล้างจนว่าขาวสะอาดพุ้นเด้พี่น้อง ขาว ล้างใส่บักนาว ล้างใส่เกลือ มาผักนอก งามแฮง เจ้าของไปเก็บเอาเนี่ย อยู่ทุ่งนาอีหลีเด้พี่น้อง ทุ่งนาแห้งๆ อีหลีนี่ ผักนอกนี่ แซ่บคัก เป็นหยัง สุดยอดอีหลีบ่ สดแฮง บ้าโถ ตำบักหุ่งมื้อนี้ล่ะพี่น้อง เผ็ดอีหลี มันคือยังมาเผ็ดพี่น้อง ถาดกะเด้อ เผ็ดคักเผ็ดแน่ ผักนอกออกใหม่นี่กำลังแซ่บ พี่น้องเอ้ย กับส้มตำ กับป่น กับแจ่วก็แซ่บ กินแต่ผักนอก มันแซ่บ สุดยอดอีหลีว่ะ ตำปูนานี่แหม เข้ากันคัก สุดยอด เผ็ดนำ โอ้ย บ่ไหวพี่น้องจ๋า เผ็ดแฮงพี่น้องจ๋า เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แพทก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า